สวัสดีครับ บรรยากาศฝนตกพามาตลาดคลองปลาว่าสิมีอิหยังครับ อากาศครึ้ม
เจ็ด 30 บาท สองถุง 50 แม่
ห้อยเอ้ย
50 บาทจ้า
ไข่มดแดงแย่มาใหม่ๆ จ้า แกงใส่เห็ด
เอา
ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว สองหมก 180 ได้
เจ้าใหญ่ไปสิ
เอารถกระเจียวเอา
เอาอันนี้จ้ะ เอาอันนี้ก็ได้
เอานี้เนาะ เอาแล้วแล้วแล้วก็เมื่อ นี่ถุงปุ๋ยอันนี้มึงนำไปเมี่ยงไปไหมนี่
ไปหมกใส่
มันหวยนี่แค่นี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ตองมึง ใส่หมดเด้อค่ะเด้อ เห็ดไปแกงเด้อค่ะเด้อ
ว่าสิซื้อหนัง เขียดครับ เขียด โลหนึ่งอะ คนเขียดกับดอกกระเจียวครับนี่
นั่นแหละโลหนึ่ง
อันนี้โลหนึ่งค่ะ อันนี้ถุงละครึ่งโล อันนี้ถุงละครึ่งโล 50 บาท เอาบ่
เอาอยู่มา เอายืมเงินเจ้า
เอาอีก 50 เอาอีก 50 เนาะ
นายยายนง นายยายนง เราไปหายายนงไป ไป
ค่ะ ขายดี อันนี้เลย
เอาใหญ่กว่าไหม คือจะเอาเส้นใหญ่ๆ แบบนี้
นี่
อันนี้เหรอ
เออ นี่แหละ
หาเจ้ากินแก้วแล้วล่ะ แก้วเป็ดกับแซ่บน้ำส้มจ้า บอลลูกแซ่บอีกจ้า จับปิ๊ก
อันนั้น 90 บาท อันนั้น 90 จ้า
ข้าวเมา
ยำต้มแซ่บอะไรยำจะผักขี้เหล็กจ้า
ไข่มดแดงนะคะเด้อ หมดนะจ้า
นะครับ
ตำบักหุ่งร้านนี้แซ่บ
อืม
ข่อยเอามาเช้านี่ ข่อยที่ว่านี่ก็มาขายให้มันได้ 200 แดงขึ้นบัก
ปลานะ ปลาสาจ้า ปลาดุกปลาค่อจ้ะ
มันเป็นไม้ ไม้ ไม้
เห็ดเผิ่งขมไปก้อย
มันไว มันไวตัวแผ่นดินไหวหน่อยๆ มันก็
หมดเลย
ก็คือ